ครับ สำหรับลูกค้าที่หาเครื่องปลูกอ้อยใส่รถรุ่น L เด้อ บ่เกิน 50 แรง นี่แหละครับ มันมีสี่ตัวอยู่ข้างหน้านี่ เดี๋ยวสิมารีวิวตัวสีฟ้านี่แหละให้เบิ่งก่อนคร่าวๆ นะครับ ตัวนี้ก็สภาพดีอยู่เด้ครับ สีกำแพงแสน ร่องคู่ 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 SKS นี่แหละครับ เดี๋ยวเบิ่งด้านหลังกัน นี่ก็เป็นทางหลัง ข้างหลัง ข้างหลัง ถังปุ๋ย ร่องคู่ สำหรับตัวนี้นะครับ เปิดตั้งราคาอยู่ <coughs> 38,000 38,000 บาท เครื่องปลูก หัวปลูก รุ่น L เหลือตัวสุดท้ายแล้วสีนี่ สีกำแพงแสนครับ 38,000 ส่งฟรี 100 กิโลครับ ผู้ใดสนใจก็โทรสอบถามเข้ามา หรือเข้ามาเบิ่งหน้าร้าน ก็อยู่อำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีคือเก่าครับ คือเก่า คือเก่า ส่งฟรีคือเก่า 100 โลครับ โทรสอบถามกันเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ ภูมินทร์อะไหล่ยนต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ